เห็ดอื่นมันก็เฒ่าหมดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย มีแต่ฮอยเขามาตัดเห็ดผึ้งไว้ เบิ่งแหน่ เห็ดปวก เห็นเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกฝรั่งก็เห็นอยู่เด้ห่างๆ เห็นบ่ มื้อนี้เอาครบเห็ดโลดแหละ <laughs> ได้เห็ดหยังก็เอาเด้อมื้อนี้ แต่ตะกี้นั่งรถแนมขึ้นมานี่ โอ้ย เห็ดผึ้งพี่น้อง ข้อยเห็นเห็ดผึ้ง ข้อยก็เลยย่างมาเบิ่ง ป่านี่ก็ยังมีเห็ดผึ้งให้หลงเหลืออยู่ โอ้ย บ่แม่นเห็ดผึ้งทราย โอ้ย ตานี่ได้ มันก็เห็ดผึ้งคือกันละวะ แต่ข้อยบ่เอา เห็ดปวกพี่น้อง ปีนี้บ่ได้เห็ดปวกเลย แต่ก็ได้นี่ก็ มันก็บานแล้วล่ะ ก็เอาคือเก่า แต่ป่านี่บ่มีเห่าเด้อพี่น้อง ไคอยู่ นี่สิย่างเลาะๆ ทางแถวนี้ละวะ เพราะว่านั่งรถมาตะกี้ แนมเห็นนำทางดอกว่า จั่งย่างมาเอา เห็ดอีหยังล่ะนี่ เห็นบ่ เห็ดปวกฝรั่ง เฒ่าเฮียงเฒ่าแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาดอก เฒ่าแล้ว โอ้ พุ้นเด้ เห็ดปวกฝรั่ง สิเบิ่งแต่ดอกตุ่มๆ มันดอกว่า ถ้ามันได้ก็เอาเด้อพี่น้อง บ่ได้ก็คือสิบ่เอาดอก โอ้ คือสิบ่ได้ดอก ดอกพุ้นก็ทรงสิเฒ่า อันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังบ่ฮู้ มาเอาดอกนี่ กำลังงาม ปีนี้บ่ได้เลย เห็ดปวกฝรั่ง ได้น้อยๆ ก็สิเอา ใส่ต้มยอกต้มยำแซ่บเด้อ เห็ดปวก ทรงสิบานแน่ละ ตะกี้แนมมา นั่งเทิงรถ แนมขึ้นมาเห็นเห็ดผึ้งอยู่ อยู่เลาะๆ ทางนี่ล่ะ ก็เลยเลาะมาเอา ให้ย่างมาล่ะ จักอยู่ไส นั่งเทิงรถแล้วแนมเห็นเห็ด ย่างลงมาแล้วบ่เห็นเห็ดได้บ่นี่ แต่มันเฒ่าถิ่ม ป้าลาวเก็บเห็ดอันนั้น เห็ดขมมันล่ะ เดี๋ยวสิย่างกลับไปหาลาวดอกวะ เห็ดปวกฝรั่ง เอามาตะกร้าบักใหญ่หนึ่ง สองตะกร้าพุ้นเด้อ มื้อนี้เอามา จักได้เห็ดบ่ได้เห็ดบ่ฮู้ เอาตะกร้ามาไว้ก่อน แต่ที่แน่ๆ นี่ สิย่างหาเห็ดปวกดอก บานก็สิเอา ถ้ามันงามหกวะ เพราะว่าปีนี้ข่อยบ่ได้เห็ดปวก อยู่ไสวะ นั่งรถมาก็เห็นอยู่ หรือข่อยเห็นเห็ดผึ้งทราย ข่อยแนมเป็นเห็ดผึ้งหวานก็บ่จัก แต่ดอกบักใหญ่หนึ่งเด้ พอมาแล้วบ่เห็น โอ้ มันก็สิประมาณแถวนี้ละ เห็ดปวกฝรั่ง เห็ดขม เห็ดขมเก็บทีหลังพี่น้อง เห็ดขมมันหลาย เห็ดขมบ่ปานใด โอ้ย มันบานก็มี เห็ดปวก เห็ดปวก ถ้าย่างมาก็มาพ้อแล้วเด้อพี่น้อง ที่ว่าข่อยเห็นนำรถ กำลังงามเลย แต่ขามันจักสินิ่มๆ เนี่ยล่ะ จักหน่อยหนึ่ง เนี่ย แต่ขามันทรงสินิ่มแล้ว แต่ขามันทรงสินิ่ม แต่ก็งาม เห็นตอนอยู่เทิงรถหรอกวะ ข่อยก็เลยย่างมาเอา แต่ข่อยว่าข่อยเห็นอยู่สองดอกเด้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวย่างเบิ่งแถวนี้ก่อน คนเขาบ่มากันแล้ว เห็นอยู่ เห็นมีรถจอดอยู่คันหนึ่ง ฮะ เห็ดอีหยังนั่น เห็ดผึ้งทราย เห็ดผึ้งทรายก็หลายบักงามหนึ่ง งามเลย แต่บ่เอา โอ้ย เห็ดขม เห็ดขมใหญ่คัก เห็ดขมใหญ่ก็บ่เอา เลือกได้อีกละ นี่เห็ดปวก เห็ดปวก ป่านี่ใหญ่ๆ เด้ แต่ข่อยก็มาจนข่อยจำได้แล้วล่ะปะ แต่ก็บ่เคยย่าง ย่างเอาแต่หม่องที่ข่อยเห็นล่ะ หม่องอื่นข่อยละบ่ย่างดอก ย่างแต่หม่องข่อยจำได้ล่ะ คือว่าเห็นเห็ดผึ้งอยู่แถวนี้ อยู่ไสล่ะ นั่งรถมาว่าเห็นอยู่สองดอกนะ ถ้าจำบ่ผิด คือบ่เห็นละ บัดมาแล้ว มาแล้วบ่เห็น เห็นเห็ดปวก เห็ดปวกก็เอาเห็ดปวก เห็ดปวกยังงามอยู่ คือเข้าไปยังบ่ทันถึง เห็ดผึ้ง แล้วข่อยเห็นเห็ดผึ้งทรายก็บ่จักพี่น้อง เพราะนั้นมันเห็ดผึ้งทรายเด้นั่น แม่นละ ข่อยว่าข่อยเห็นเห็ดผึ้งทราย แต่ข่อยบ่เอา ข่อยสิมาเอาเห็ดปวก เห็ดปวกก็ทรงสิแก่ บ่ มันบ่แก่ดอก น้ำมันบ่ถึง ก็เลยบ่เอา บ่เอา บ่เอา ตัดเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเบิ่งหม่องนี้ก่อน หม่องนี้มีต้นสน ต้นอันนี้เห็ดผึ้งมันมักออกแล้วเนาะ โอ้ ผึ้งทรายหลายขนาด ผึ้งทรายกือหนึ่งเลย คือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง โอ้ เห็นแต่ฮอยมันเฒ่า ฮอยเขาตัดถิ่ม โอ้ย ว่าเห็นเห็ดผึ้งแถวนี้ ก็จักอยู่ไส ใส่เห็นดอกเดียว ดอกเดียวแต่มโนไปเป็นสองดอก ช่างกล้ามโนนะ สิว่าอีก ช่างกล้ามโนนะ ว่าซั่น หาซอยกันพี่น้อง ไปกันต่อ คือสิไปฝั่งพุ้นแล้วล่ะ คือบ่เห็น เห็นแต่เห็ดปวก เห็ดปวกยังงามเลย ปวกเอาเห็ดปวก เห็นอยู่ดอกเดียว มองนี่อีกจักหน่อยหนึ่ง หม่องนี้โซนมอดหลายๆ จังซี่ก็สิมีแต่เห็ดอันนั้นล่ะ เห็ดขม เห็ดขมป่าแล้วก็สิเก็บน้อยๆ จังซี่เด้อพี่น้อง แล้วก็สิดึงออกมาจังซี่เลย เห็ดขม ก็สิย่างกลับไปหารถละบัดนี้ พวกข่อยว่าข่อยสิย่างมาเบิ่งเห็ดผึ้ง ก็สิย่างเก็บใกล้ๆ รถ แต่ก็เคยได้อยู่เด้อ เห็ดผึ้งหวานแถวนี้ ทรงสิบ่มีแล้วล่ะ ไป กลับทางเก่า นั่งรถมาข่อยเห็นอีก ข่อยก็ว่าข่อยเห็นอยู่นะสองดอก แต่มันก็ไม่ใช่ เห็ดขมดอกใหญ่หนึ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เลือกเก็บจ้า เลือกเก็บอันเล็กๆ จะแนมฮู้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็น้อยเด้ ก็สิเอาอันน้อยๆ บ่เอาใหญ่ เห็ดปวก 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 ว่าเด้อ ได้อยู่เด้อ เห็ดปวก มันก็กะว่ามาเก็บอยู่พี้ละเห็ดปวก เพราะว่าข่อยบ่ได้ โอ้ บานก็เอา หายากแล้ว หมดแล้ว คือสิบ่ได้มาเก็บอีกดอก สิเลือกก็จักสิได้บ่ล่ะ โอ้ย เฒ่า เห็ดปวกพี่น้อง <laughs> ตายแล้ว งามคัก คือไข่ไก่เลย เห็นปะ ไข่ไก่น้อย <laughs> ได้เก็บเห็ดปวกสมใจแล้ว อันนี้อีก อันนี้แม่ง ป่า ประมาณนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้โห โอ้ งามพี่น้อง งามขนาด ก็ว่าข้อยเก็บวนอยู่แถวนี้เด้อพี่น้อง คือบ่เห็นสองดอกนี่ เบิ่ง เฒ่าแล้วบ่ มันเฒ่าแล้วบ่ โอ้ย โอ้ ข้อยสิได้ มันก็แน่นเด้ล่ะ โอ้ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ นอนเรียงรายกันอยู่ โอ้ ได้บ่ล่ะ ขาส่งไปแล้ว ตัดออกอีก ได้อยู่พี่น้อง ถ้าเอาฟองน้ำมันออก ได้อยู่เด้ ได้อยู่ ได้ฮอดใดบุ ส่งสิเฒ่า ผ่าเบิ่งก่อน โอ้ย เฒ่าพี่น้อง บ่ทันดอก อันนี้ได้บ่ล่ะ คือว่าได้ คือส่งสิเฒ่า โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้อง สองดอกเลยแหม โอ้ คนละมาบ่ทันเขา โอ้ย เสียดาย เสียดาย เสียดายแท้ เสียดายนำข่อยบ่ล่ะ โอ้ แล้วก็วนอยู่แถวนี้สองสามรอบเด้ แต่บ่เห็น โอ้ อยู่ข้างทางเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ เจ้าเห็นนำข่อยบ่ โอ้ย บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อ ถอดออกแล้ว ป๊าด งามคัก งามงาม ตัดขาเบิ่งกัน คือสิตัดหลายอยู่ดอก งามพี่น้อง งาม ป๊าด ขางามขนาด ข้างทางโลดแหม โอ้ ข้อยละงึดหลาย ข้อยละย่างหาย่างหาก็บ่เห็น บัดสิเห็นก็ข้างทางนี่แหละ เออ คือ หาต่อ หาต่อ เผื่อหมู่มันมี สิวนอยู่แถวนี้ละ บ่ได้ไปไส อิหยังนะ โอ้ ส้มเขาเฒ่าเขาตัดถิ่มพี่น้อง